อ้าวดูสิ ตัวพี่เกตลุกมาเนี่ยรอกันหน้าประตูกันเต็มเลยอ้อนใหญ่เลย อืม อ้อนใหญ่เลยนะครับดูสิ ฮะ อืม รอพี่เกตเปิดให้เหรอครับ ฮะ พี่เกตเปิดไม่เกตไม่เปิดให้หรอก เนี่ย ไม่หรอกทำไม อยู่นี่ก่อน พอเข้าไปในห้องแล้วกวน อืมมาจนเนี่ยฉลาดเนี่ยนั่งรอทุกวันมาต้องรอแต่ป้าตื่นแล้วลูกเนี่ย นั่งรอนี่อะไรเนี่ยอืมนะ กันประตูเขาไว้ นะแบท นะ เดินเข้าเดินออก เออ บอกไปเกตนั่นแหละ รอหน้าประตู ฮะรอหน้าประตู มันจะออกแล้ว ฮะ จะออกแล้ว โอ้ยเชง เอ้ยนั่งตาสลอนกันเลย บนไปได้แล้วครับ ห้าตัวมาบอกไปเกตเปิดให้ อ้าว เกตก็หาวเพิ่งตื่น เนี่ย อ้าว มา มองอะไรกันเนี่ยฮะฮะ เฮ้ย เชง เชงจะไปไหนลูกฮะ ฮะอันนี้ก็มานี่อีกแล้ว เอ้ยใครจะออกได้ก่อนเลยเชงจะออกด้วยเหรอวะเชงจะออกเลยเนี่ย เชงจะออกไหมเชง อ่ะ นะ ปิดนทองกินอาหารแล้ว นี่ก็รอรอจะเช้า รอสบายเลยนะ รอรอ รอรอจะเข้าห้อง รอเข้าห้องมา อ่ะเอา เข้าดีมั้ยเนี่ย อืมไม่ต้องเข้าหรอก อืมอืม เข้าดีไหมครับอืม อืมนั่นวนเงินมาสลับกันไปสลับกันมา ร้องปลุกพ่อแต่เช้า อือหือตอนนี้ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกแล้ว เสียงแมวร้องก็พอแล้ว นะ อะไรเชง อืม อะไรคะเชง อืมรอก่อนลูก อืมนอนรอนี่แหละ นึกแป้นแป้นนอนรอกับเชงครับ นะ ว่าไงครับ อืมนี่ก็นอนรอนี่แหละเฝ้าหน้าประตูไม่ให้ใครเข้าออกได้เลย อืมมา อาจารย์ รอหน้าประตูเลย อืม อืม หน้าประตูเลยใช่ไหม ครับดีครับ ครับผม อืม เดี๋ยวค่อยเข้านะครับหน้าตรงกันนะเดี๋ยวค่อยเข้านะ อืมให้ป้าไปรดน้ำผักก่อนครับ นี่นี่จ้องไอ้ฉลาดตัวเนี้ยเนี่ยชนเนี่ยรอประจำ นั่งปั๊บอืมรอหน้าประตูเลย ไม่เคยเข้าครับพ่อผมจะอยู่หน้าประตูเนี่ย แต่รอพ่อเปิดประตูให้อ้าวแบนมาอีกแล้วไอ้แบนก็จะออกด้วยอ้าวใครเอาออกไปผมไปนั่งรออยู่หน้าประตูนี่แหละครับพ่อ เออนั่งรอไป เดี๋ยวพ่อมานะ เออพ่อไปรดน้ำผักก่อนอยู่กับพี่เกดนะครับพี่เกด เงี้ยวเงี้ยว อืมเกดยังไม่ตื่นเลย